St. Moritz Bad,
Aber schön ist es trotzdem.
Champfer, Schulhaus.
อันนี้ก็อยู่ ซิวาปานะคะทุกคนหมู่บ้าน
Champfer, Guardaei.
Ich habe bis jetzt sind viele Jahre keine Marathon. Ich habe 9 gemacht.
พี่นีก็นั่งรถเมล์กลับบ้านนะทุกคน ไม่ไหว <laughs> หนาวนะคะว่าจะเดินต่อนะเมืองแซมโมริสน่าเที่ยวนะคะ แล้วก็หมู่บ้านใกล้ๆนะคะ ทุกคน คนก็มาเล่นสกีแล้ววันนี้เขามีวิ่งมาราธอนด้วยนะคะ เขามีวิ่งมาราธอนกันด้วย ก็ คนที่นี่เขาก็จะบ่นนะคะว่าหน้าหนาว ยาวมากนะคะ ยาวมากๆเนาะก็จะมี แต่คนแก่ๆอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศหน้าหนาวยาวมากนะคะทุกคน <coughs> โอ้ยพี่นีก็ไอเลอะจามเลยนะคะทุกคน สวยงามนะคะ น่ามาเที่ยวมากนะคะ เมืองแซงโมลีคีซองซีบาปา ก็จะสวยงามนะ พี่นีก็เริ่มมีอาการเป็นหวัดมากนะ ตอนนี้ก็คนก็จะเล่นสกีในแม่น้ำไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าละลายนะ มีแดดนะคะทุกคน ปกติก็จะเป็นแม่น้ำนะคะทุกคนให้คนเล่นสกีเดินนะคะ บางที่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาบอกว่าปิดแต่บางคนอาจไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนป้ายเอาไว้นะคะทุกคนพี่นีก็ไม่สามารถจะรู้ได้เนาะเพราะว่าการต้องใช้เวลาเดินทางจริงๆนะคะทุกคนกับรถบัสนะ เพราะว่า พี่ณีเหนื่อยเร็วเนาะต้องมีแรง <coughs> โอ้ยหวัด <coughs> จามเลยนะคะเช้านี้ อันนี้ก็จะเป็น แม่น้ำนะคะทุกคน ที่ อันนี้พี่ณีอยู่บนรถเมล์นะคะ แล้วก็ เขาไม่เก็บสตังค์เนาะ เขาให้พี่ณีขี่ฟรีเขาไม่รู้เนาะพูดกันไม่รู้เรื่อง เอาที่อยู่ให้เขาดูแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องเสียเงินนะคะทุกคน พี่ณีก็เก็บบรรยากาศข้างทาง ก็ จะมีโรงแรม พัก <coughs> ตลอดนะคะ โดนหนาวหน่อยพี่ณีเริ่มเป็นหวัดเนาะ อาการก็ไม่ค่อยจะดีอ่อนแอ แต่ก็อยากลุยนะคะทุกคน พอเราลุยแล้วเราก็จะป่วย เพราะว่าเรามาท่องเที่ยว การที่เรามาท่องเที่ยว เราไม่แข็งแรงก็จะทำให้เป็นความหนักใจของเพื่อนร่วมทางนะคะ อันนี้ก็เป็นเมือง สีวะ ลองนะคะทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับคีซองนะคะทุกคน ก็ สวยนะคะทุกคน คนก็จะมาเล่นสกีกันเยอะมากนะคะทุกคน อันนี้ก็ เป็นชาโต้นะคะทุกคน ก็จะสวยของเมืองสีวปาบาปองนะคะ
Humain, Formas.
Soleil, Punt.
พี่นีก็จามน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะคะทุกคน นี่เขาก็มาตั้งแคมป์กันนะคะทุกคน มีแคมป์หรือว่าร้านอาหารก็ไม่รู้เนาะ ที่เขามาเล่นสกีกัน อันนี้รถก็คงจะเป็นรถฟรี ไม่รู้นะ พี่นีไม่เสียเงินจะยอมจะ ก็จะเป็นแม่น้ำเป็นทะเลนะคะทุกคน เสียงแหบหมดเลยนะคะทุกคน สวยมากนะคะ เป็นเมืองที่ว่า เล่นกันนั้นเป็นแม่น้ำนะคะทุกคน ซีวาปา แม่น้ำก็เริ่มละลายแล้วนะคะทุกคน ที่คนเขามาเดินแล้วก็เล่นสกีกันเนาะ ก็ตอนนี้น้ำแข็งก็เริ่มละลาย ก็ไม่สามารถลงไปเล่นสกีได้นะคะทุกคน ปกติเขาจะเล่นกันเนาะ เขาบอกว่าปิด แต่พี่นีไม่รู้ว่าเขาเขียนยังไงเนาะ สวยงามมากๆนะ น่ามาเที่ยวนะคะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินกันจริงๆนะสำหรับมาเที่ยวก็คือ เรา ร้านอาหารเต็มหมดนะคะ ต้องจองนะ ถ้าเราไม่จองร้านอาหารเราจะเดินเข้าไป เพราะว่ากลางคืนก็จะปิดหมดเนาะร้านเล็กๆ ถ้าเราไม่ จอง เราก็จะไม่ได้กินนะคะทุกคน พี่นีมาทีไรก็จะหลงไหลนะ ชอบมาศิวปานี่ก็สวยนะคะทุกคน ก็อันนี้ก็จะยาวไป อันนี้ก็เข้าซิก เมืองที่พี่นีมาแล้วนะคะทุกคน มาพัก เก็บบรรยากาศ ข้างทางเนาะ ไม่รู้ว่าเราจะลงได้หรือเปล่า เพราะว่าเขามีเสียงเพลงนะคะทุก วิวก็จะสวยที่เล่นสกีก็จะสวยมาก ก็เรียกว่าสกีฟองนะคะ สวยงามมากๆ